วันนี้เรามารู้จักนะคะเรื่องของสารอาหารที่จำเป็นต่อเรื่องของการลดน้ำหนักกันนะคะ ตัวแรกที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของโปรตีนค่ะ โปรตีนนะคะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น แล้วก็มีผลต่อฮอร์โมนหิวแล้วก็ฮอร์โมนอิ่ม และยังช่วยทำให้กล้ามเนื้อยังคงอยู่ในขณะที่เราลดน้ำหนัก วิตามินและเกลือแร่จำเป็นต่อการลดน้ำหนักหรือเปล่านะคะ วิตามินและเกลือแร่จำเป็นต่อเรื่องของการเพิ่มระบบการเผาผลาญให้กับร่างกายค่ะ แล้วนอกจากนั้นยังช่วยเรื่องของการปรับสมดุลให้กับร่างกายในขณะที่เราลดน้ำหนัก ทำให้เราไม่เพลีย ทำให้เราไม่โหย เราไม่หิวนะคะ แล้วยังช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายได้ด้วย ซึ่งใน Double X นะคะก็มีวิตามินรวมเกลือแร่รวมมากกว่า สี่สิบสาม ชนิดนะคะ เทียบเท่ากับเรากินผักผลไม้ ห้า สี ประมาณ สี่ร้อย กรัมต่อวันเลยนะคะ ในตัว Double X นะคะก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญ Double X ของเรามาจากฟาร์มออร์แกนิกที่เป็นระดับโลกนะคะ ซึ่งมีมายาวนานกว่า เก้าสิบ ปีแล้วค่ะทุกคน บี สิบสอง จะช่วยในเรื่องของการเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ และนอกจากนั้นนะคะ วิตามิน บี เนี่ยก็ช่วยลดความเครียดให้กับร่างกายด้วยค่ะ และเมื่อเราทาน Double X นะคะ เราจะได้เกลือแร่ ได้แคลเซียม แล้วก็มีธาตุเหล็กนะคะ ช่วยซ่อมแซม แล้วก็สร้างกล้ามเนื้ออีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่เรามีวิตามิน มีเกลือแร่ที่หลากหลาย ทำให้กระบวนการในการสร้างและปกป้องการสูญเสียกล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้สูงมากเลยนะคะธาตุเหล็กเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของกระบวนการเก็บออกซิเจนในเซลล์ของกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าเราขาดธาตุเหล็กหรือธาตุเหล็กต่ำนะคะ มวลกล้ามเนื้อของเราก็จะน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินรวมเนี่ยจำเป็นมากๆเลยค่ะ ต่อเรื่องของการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ